โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ตอนนี้ผมทำการซื้อยูนิฟอร์มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการอัพยูนิฟอร์มขึ้นไป Mythic เรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมทั้ง re-option ของตัวยูนิฟอร์มมาพอสมควรนะครับ ตอนนี้stat Knull ของผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ Ignore Defense ไม่เต็มนะครับผม Dodge ไม่เต็มนะฮะ พลังโจมตีกายภาพนี่ 9,000เฮ้ย 96,000 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการขึ้น Tier 4กันนะครับผม Day 1 เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองไปลงบอสก่อน 1 ครั้งนะครับผมโดยการลงด่านProxima Corvus Glaive นะครับผม ตอนนี้ก็ลองปลด potential ดูเนาะว่ามันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งถ้าดวงดีนะครับผมก็จะได้100%เลย แต่ว่าตอนนี้ถ้าดวงไม่ดีผมไม่แน่ใจนะ ถ้า tier 3เนี่ยรู้สึกว่ามันจะแค่ 3%ไหมเออเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับผมว่ามันเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปลงบอสพร้อมทั้งเอาไป PVP ให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันจะประมาณไหนนะฮะ โอเคจบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้คาดหวังเลยนะครับว่ามันจะได้100%เนาะนั่นแหละตามคาดนะครับ ไปดูกันถึง 8 หรือเปล่านะฮะ ไหนขอดูหน่อยนะครับ 8.33%นะครับ ฉะนั้นเราจะใช้ตั๋วปลดศักยภาพขึ้นไปเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมเป็นเลเวล 7 แล้วศักยภาพนะครับ เราจะทำการ100%เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค level up material ได้ oh my god ใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับผมใช้น้อยดีนะครับผม ถ้าเกิดใครจะขึ้นผมแนะนำให้ใช้ CCF นะครับ ตัวนี้ผมจะ100%ยาวๆเลยนะ ประหยัดทองนะครับช่วงนี้ ถ้าเกิดใช้หินดำนี่1,590นะครับ ถ้าเกิดใช้ Biometric ตัวนี้อยู่ 1,316 นะครับผมใช้ CCF 88 โคตรน้อย และ CCF นี่เป็นตัวทรัพยากรที่เราไม่ค่อยมีที่จะใช้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นใช้ในการขึ้นนะครับผมเลเวลของตัวเรานี้ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆ 1789 นะครับผมไปเลเวล 76 ส่วน Biometric นี่ 1480 นะฮะ CCF 99 โคตรถูกนะฮะ เป็นตัวที่ขึ้นง่ายกว่าตัว tier Native Tier 2 อีกนะ 565 แล้วนะ สูงเหมือนกันนะครับตัวเมื่อกี้ Biometric รอบนี้นะครับผม 1665 นะครับผมหินดำ 2012 CCF 111 นะครับ 78 แล้ว ตัวนี้ใช้ทั้งหมด 752 รอบนี้ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ Level Up Biometric ใช้ 1873 นะครับผม Black Antimatter ใช้ 2263 แล้วก็ CCF 125 เรียบร้อยนะครับผม Knull Level 80 แล้วนะครับ Up Skill Knull นะครับ ใช้ 390 ต่อ skill นะ 7 ล้านนะครับผมต่อ skill ด้วยโคตรแพงเลย อ่ะ ไม่เป็นไรครับเพื่อนเราทำได้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม skill ขึ้นหมดแล้วต่อไป นะครับทำการอัปเกรดเกียร์นะครับผมตอนนี้เริ่มต้นที่ 199 19191 นะครับ ตัว Soul for Thai นะครับผมแล้วก็ Carbonadium 25,027 นะครับผมตัวทางซ้ายนี่มันไม่ค่อยใช้อยู่แล้วเนาะโอเค เรามาดูกันนะครับว่าจะพอหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งคือ ทองใช้เยอะชิบหายนะครับผม 180,000 เลยอุ้ย หยาบคายไปซะละ14ดี ขอน้อยๆ11สุดยอดนะครับผมช่องแรกนี่ยิ่งใช้น้อยยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันเป็นช่องที่แพงมากนะครับต่อไปลุยกันต่อนะครับ1 7 20 16 25โอเคนะครับไม่ได้แย่มากเนาะ16โอ้แรงนะครับ9ผมจะเน้นไปที่ Soul for Time มากกว่านะครับผมว่าเราแบบ ประหยัดไม่ประหยัดนะครับผมนะเพราะตัวอื่นมันได้เยอะกว่า Soul for Time เนาะ โดยเฉพาะ rate ปัจจุบันนะครับที่ Soul for Time เนี่ยมีโอกาสหาได้ทางเดียวนะครับ ส่วนตัว Carbonadium นี่คือมันเพิ่มมาอีกประมาณ100ต่อวันจากการที่เราลงบอส World Boss Legend Plus นะครับ โอเคนะครับผมนี่อัปเกรดไปทั้ง4ชิ้นแล้วนะครับผม หนังสือไม่พอซะด้วยไม่เป็นไรเรามีนะครับ19191นะครับใช้ไป 6,191 เนาะ อุ้ยไม่ถึง 6,000 นะครับผมไม่ถึง 6,000 ถือว่าถูกมากๆเลยนะ ขาดอีก3เล่มนะครับผมเดี๋ยวเรามาเลือกหนังสือกันเลย นะครับหนังสืออยู่ไหนเอ่ยนี่1เล่มนะครับเอาเป็นสีม่วง ได้มาแล้ว เล่มแรกนะครับผม เล่มที่2นะครับ มีครบปะวะ ไม่นะ ครบอยู่ตกใจหมดนะครับ เล่มที่3นะครับ อ้าวไปไหนแล้ว โอเคครบนะครับผมขึ้น Tier 4กันเลย สุดยอด เป็น Native Tier 3ตัวที่2นะครับผมที่ได้ Tier 4มีสมุนด้วยนะครับ2ตัว อย่างเท่เลยนะครับผมขออนุญาตแคปหน้าจอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค มา โอเคนะครับผมตัวนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการ ยังไงดี ไป PVP ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมทำแล้วนะศักยภาพมันหลอมไม่ติดนะครับ ลองอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน8ล้านจัดไป เฮ้ย ใช้ได้เหรอ ใช้ได้ก็ใช้ดิ อ้าว ใช้ได้ด้วยอ่ะ แจ่มเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ ศักยภาพเต็มตัว ISO 8 เรียบร้อยนะครับผม Artifact ยังไม่มีนะครับผม CTP เป็น CTP ธรรมดาก่อนเนาะ Option ก็รีเรียบร้อยแล้วนะครับผม skill ตัวนี้เดี๋ยวเราลองเลือกเป็น สาย PVP ลงไปก่อนนั่นกัน นะครับผม มีอมตะ มี พลังโจมตี โอเค เดี๋ยวอาจจะไปเอาตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้น่าจะดีกว่า มี remove all debuff ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวตัวนี้แล้วกันนะครับผม มา ไปลองดูนะครับผม เราจะลองกับ ตัวแชมป์เลยนะครับ แชมป์รอบที่แล้วคือใคร คนเกาหลีนะครับ Justice League เนาะ โอเค หาชื่อคนเกาหลีแป๊บ นี่ไง Sentry นะครับผมกับอาดัม โอเค My Team เอา Knull ขึ้นมา Knull ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ support 1ตัว support 2ตัวนะครับ leader ของตัวเองเป็นยังไง พลังโจมตี Symbiote นะครับผม แล้วก็ skill ของมันนะครับผม ตอนนี้ Passive นะครับผม tier Passive Tier 2นะครับผมจะเพิ่ม Chain Hit Damage นะครับผม 25% เป็นพลังโจมตีเป็นการโจมตีต่อเนื่องเนาะนะครับผมเพิ่มเจาะนะครับผม 5% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง 40% พร้อมทั้งลบ debuff นะครับผม 12 วิ cooldown 20 วินะครับผมค่อนข้างไปทางสาย PVP เนาะ Passive Tier 1นะครับผมเป็นมี Guard Break Immunity นะครับผมก็คือ ป้องกัน guard break นะครับผมแล้วก็มี เลือดนะครับผมไม่ลดต่ำกว่า1นะครับผมเป็นเวลา 7 วินาที แล้วก็หลังจากที่ มันครบ 7 วินะครับผมจะฟื้นฟูเลือดอีก 75% นะครับผม Leader นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีของ Symbiote 60% นะครับ โอเค แล้วก็เราไปลอง PVP กันเลยนะครับผม เดี๋ยวนะผมตั้งเป็นตัวไหนเป็นตัว บวก โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ มา อันนี้เป็นเกียร์ 50% ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนเนาะ ถ้าเกิดมัน work ไม่ work ยังไง เดี๋ยวผมจะไปใส่ CTP ตัวอื่นเพิ่มนะครับ ลืมกด auto play นะฮะ โอ้ อลังการจัด skill 2มันจะค่อนข้างคล้ายๆกับตัว อะไรนะก่อนหน้านี้ warp ไป warp มาเนี่ย ไม่ร่วงนะครับ ไม่ร่วง แต่ไม่ตี เรียบร้อย Sentry หายนะครับ อ้าว อย่าบอกนะเก็บ2เฮ้ย เอาดี เอาดีดี นี่เกียร์ธรรมดานะเนี่ย เกียร์ธรรมดานะครับ เก็บหมด auto เลยเหรอ skill tier 4มา เอ้ย skill tier 3มาแล้วด้วย อ้าว ร่วงซะงั้น <laughs> โอเคครับ ก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับผม ถ้าเกิดมี CTP นะ เดี๋ยวผมจะลอง CTP ของโลบมาใส่ดูนะครับ เดี๋ยวทำการปลด เปิดแพ็คแป๊บหนึ่งนะครับ ถอด CTP โอเค มา งั้นผมจะลอง 2 อย่างนะครับผม 1 คือ CTP โลบนะครับผม เดี๋ยวเอาตัวของน่าจะเป็น Wolverine มั้ง ออปชันน่าจะสูงสุดใน ID ผมละ เนี่ย 70% โอเคนะครับผม 70% นะครับผม ข้างบน top นะครับ ส่วนข้างล่าง 200% นะครับผมไม่ top เนาะ ข้างล่างเนี่ยต้อง 220 นะครับผมถึงจะ top แล้วก็ 200 เป็นตัวระดับกลางนะครับผม แต่ว่าข้างบนนี่ top อยู่เนาะ เดี๋ยวผมถอดออกมาเลยนะครับ พร้อมกับอีกหนึ่งเกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์ของ Sentry นะครับ Sentry ตัวนี้ก็คือข้างบน 90% นะครับผม ข้างล่าง 100% ก็คือเป็นเกียร์ top เลยนะครับผมของตัวCTP Conquest Brilliant ตัวนี้นะครับผม จะมี 2 ตัวนี้ที่เอาไปลองนะครับผม ตัว Colossus นะครับผม ตอนนี้ใส่ Brilliant CTP Insight นะครับผม ข้างบนลด damage เจาะที่ได้รับนะครับผม 30% แล้วก็ข้างล่างเนี่ยโจมตีวายร้ายโจมตีฮีโร่ 30% ซึ่งเป็น เกียร์ CTP Brilliant นะครับผมของตัว Insight ตัวนี้คือ top เลยนะครับผม option แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวที่ว่าตัวนี้นะครับผม CTP ตัวนี้ผมยังใส่เป็นม่วงอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดแล้วก็ จะเอาตัว เดี๋ยวนะ ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับผม เพิ่มพลังโจมตีนะครับผม 27% กับ ศัตรูนะครับผมที่มีเลือดมากกว่าเรานะครับผมก็ ตัวนี้ไม่ top นะครับผมสูงสุดนี่คือ 30% เนาะส่วนข้างล่างนะครับผมพลังโจมตีต่อInstinct ทุกธาตุนะครับผมทุกเขาเรียกว่าไงดีทุกสายเนาะเพิ่มขึ้น 25% ตัวนี้ก็ไม่ top เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าเราจะใส่ไปก่อนเนาะ โอเคก็คือ full build เลยนะครับผมซับเต็มที่นะฮะ เกียร์ตัวนี้นะครับผมก่อนเราจะลอง Brilliant Conquest นะครับผมเราจะไปลอง Brilliant Greed กันนะครับ ออฟลอง top นะครับผม เจอกับศัตรูตัวเดิมนะครับผมก็คือ คนเกาหลีไปเลยนะครับ มา นี่คือบิวแบบจัดเต็มจริงๆนะ สังเกตดูทางซ้ายข้างบนนะครับผม option จากเกียร์นี่เพียบเลยอ้าวเรียบร้อยนะครับผมโดน sentry เปิด อันนี้คือผมปล่อย auto นะครับผมไม่ได้บังคับมือใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ลองดูว่ามันจะได้แค่ไหนนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับหายไวมากนะครับ damage แรง แต่ว่ามันจะแพ้อดัมอย่างหนึ่งนะครับผม อดัมนี่คือถึกจัดนะครับ แต่ผมว่าบังคับมือตบได้อยู่แล้วนะครับอย่างเหมือน sentry ตบอดัมนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูอดัมของเขานะครับ มาไปดูอดัมเขากัน คืออดัมที่ใส่ Conquest เนี่ยคือผมบอกเลยว่าสุดนะครับ ถึกชิบหายนะครับผมนี่ขนาด option ข้างบนเขาไม่เต็มนะ แต่ว่าไปดูการ์ดเขานะครับ เลือด 82% ป้องกัน 75% คือมันถึกจัดๆนะครับผมมันกดอดัมไม่ตาย ส่วนมากถ้าไปบังคับมือแล้วแบบบิวดีๆแบบนี้จริงๆตัวนี้บิวการ์ดเขายังแบบไม่เยอะนะ มันมีคนที่บิวการ์ดเยอะกว่านี้อีกนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมปล่อย auto เนาะ เรียบร้อยนะครับผมโดน sentry เปิดตลอดเลยเพราะว่าเราฆ่าตัว โมเลกุลแมนนะครับผมไปเรียบร้อยทำให้เราใช้ skill 2ไปเรียบร้อยแล้วไม่มีอมตะนะครับผมในการ มารับมือกับ sentry damage แรกนะครับ อ้าวอดัมหายนะครับ อ้าวหายเว้ย เอาดีอ่ะ2รอบนะ เอา2ใน3แล้วกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม อ้าว ไม่ลงเอ้าโดนจนได้ กะว่าจะแบบให้มี7วิไปสู้อดัมซะหน่อยนะฮะ เปิด skill แรงอดัมก็หายสิพี่ ไม่ตีนะครับมันไม่ตีอ่ะมันน่าจะ bug อะไรสักอย่างหนึ่งวิ่งอย่างเดียวเลย ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองเกียร์ Conquest กันนะครับ มา Conquest 2 ใน 3 เช่นเดียวกันนะครับผม มันจะ work กว่าGreed หรือเปล่านะครับ แต่ Conquest ตัวนี้คือ top เลยนะ top บน top ล่างนะครับ Greed เมื่อกี้ top บนล่างกลางนะครับ เหมือนเดิม โดน Sentry เปิดอยู่ดีนะครับผม เพราะเราไปเสีย skill กับ Molecule Man ไปนะฮะ ถ้าบังคับมือ Molecule Man เราก็ใช้ skill อื่นฆ่าเนาะทำให้เรามี skill มาเก็บตัว Sentry ต่อนะฮะ โอเคเนี่ยที่วัดกันมันคืออดัมนี่แหละ เรียบร้อย อดัมหายวับนะฮะ เราถึกไง ตอนนี้อดัมจะเอาเราลงหรือเปล่า เรียบร้อยอ่ะ ครั้งแรกชนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเกียร์ Conquest เนาะเดี๋ยวเราไปดูเกียร์ครั้งที่ 2 กันนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองดูว่ามันลงบอสได้ด้วยไหมนะ ทีเดียวรีวิวยาวๆไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมอมตะยังอยู่ Conquest ผมว่า work กว่าว่ะ หมายถึงถ้าเราจะปล่อย auto ด้วยนะ แต่ถ้าคุมมือยังไงมันก็ต้องไป Greed อยู่แล้วนะครับ เนี่ย หายอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ เรียบร้อยนะครับผมจะชนะครั้งที่ 2 แล้วนะ คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ ไม่น่าจะพลาด เนื่องจากเรายังไม่ใช้อมตะของเราเลยนะฮะ เดี๋ยว skill tier 4มาแล้วด้วย เอ้ย tier 3มาแล้วด้วย ถ้าไม่ตายก่อนเนี่ยตอนเนี้ย เรียบร้อยครับ ชนะนะฮะ โอเค 2 แล้วนะครับผม เดี๋ยวครั้งที่ 3 ลองดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะยังรักษาฟอร์มชนะ 100% ได้หรือเปล่านะครับ นี่ผมลองกับแชมป์ Timeline Battle รอบที่แล้วเลยนะ ไม่ได้แปลว่าเขาบิวมาเก่งที่สุดนะครับผมเพียงแค่เขาเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยเขาเล่นชนะเยอะที่สุดเท่านั้นเองนะครับ โอเค รอบนี้ถือว่าพลาดไปนะครับผม พลาดไปที่ว่าโดนเปิดอมตะ7วิไปก่อนนะครับ อ้าวโห skill 4อดัมหายเลยว่ะ นี่ถ้ากดเองเนี่ยน่าจะชนะไปแล้วนะ ถือว่าลองเกียร์แล้วกันนะครับผมลองศักยภาพของเกียร์ดูว่ามันจะ เอาไหวหรือเปล่านะครับ เปิด skill tier 3มา เป็นยังไงกดอดัมลงไหม ไม่ลง เรียบร้อยนะครับ สรุปคือชนะ3ใน3นะครับผมกับกรีดชนะ1ใน3นะครับ โอเค ถือว่าไม่แย่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู การลงบอสของตัว Knull กันนะครับผมถอด Brilliant ออกมานะครับผมแล้วเราไปใส่ ม่วงกันแต่ว่าม่วงเดี๋ยวผมจะไปหาม่วงตัวไหนดี ม่วงม่วงม่วง เอาจากตัวไหนวะน่าจะเป็นโลกิไหม 301.2 ไม่ใช่ตัวนี้301นะครับ ผมหาแป๊บหนึ่ง280 200อยู่ไหนเอ่ย Doc Ock โอเคอยู่นี่นะครับมา ใส่ม่วงตัวนี้กันนะครับ301.2 โอเค ไปลุยนะครับผมโอ้ เดี๋ยวเราทำการตีBlack Swan นะครับผมชั้น 19 เนาะเดี๋ยวผมจะตีประมาณไม่เอายาวนะครับไม่เอายาว คือผมจะลองดูนะครับผมว่ามันสามารถใช้วันไทม์ได้ไหมแล้วก็ม่วงเนี่ยมันแรงกว่า Thanos หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเอา Thanos เป็น base เลยแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผมที่แน่ๆเนี่ยคือมันสามารถตัด skill ได้นะแต่ว่าพอมันมี skill tier 3เข้ามาเนี่ยมันจะตัดไม่ได้นะครับ โอเค skill แรกนะครับผมไปประมาณเลยครึ่งหลอดมานิดนึงเซตแรกนะครับ เซตที่2มี skill tier 4เข้ามาด้วยนะครับผม มาอีก1หลอดนะครับ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ตัวธรรมดาไปก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ ต่อไปเนี่ยผมจะใช้ ตัวนี้นะครับผม ไป มาดูว่า เราตีบอสตัวหนึ่งนะครับผมใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ40 วิ 20 หลอดนะครับก็ค่อนข้างสวยงามอยู่นะ เหลือ 26 หลอดตอน 3 นาที 40 นะครับ โดนแรงอยู่ ชึบไป ก็ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ 12 หลอดตอน 3 นาที 12 วิ เรียบร้อยนะครับ ผมโดนเปิดอมตะไปแล้ว 7 วินะฮะ จบได้ภายในเวลา 2 นาที 20 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา Thanos มาลงบ้างนะฮะ 2 นาที 20 ก่อนที่ผมจะเอา Thanos มาลงเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเกียร์ชมพูหลอมแล้วกันนะครับผมนะ เพื่อเช็คว่ามันสามารถเล่นวันไทม์ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองดู damage สักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ผมมันไม่ได้ใช้เกียร์แบบเป็นชมพู top ทาง PVE เท่าไหร่นะครับผมเป็นทางปล่อย auto ซะมากกว่า มันก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นผลอะไรมากนะฮะ โอ้โห ลั่นไวมากนะครับ ลั่นไวมาก อ๋อ ยังได้อยู่ เมื่อกี้ยังได้อยู่ โทษที เรียบร้อย ลั่นนะครับ กระตุกมากนะครับ กระตุกมากเลย อันนี้ผมน่าจะลงแบบ ผมมองว่าม่วงยังคุ้มกว่าอยู่นะ โอเค ลั่นก่อนนะครับ ฉะนั้นใช้วันไทม์ไม่ได้นะครับ ผมสำหรับเนายูนิฟอร์มใหม่ตัวนี้นะครับ โอเค เอาแค่นี้พอ กระตุกนะครับ มา ทีนี้เราไปลองเทียบกับ Thanos นะครับ ผมชั้น 19 เหมือนกันเนาะ เมื่อกี้ใช้ไป 2 นาที 20 วินะครับ ปรับ Thanos เข้ามาดู ถอดออกนะครับผมใส่2 300 1.2 เหมือนกันเลยนะครับ มา เหมือนจะแรงกว่า Knull นะเนี่ย เหมือนจะแรงกว่านะครับเดี๋ยวลองดู ตอน skill tier 3ด้วยแล้วกัน ไหลเลย กระตุกมาก นะครับ เหมือน Thanos จะแรงกว่านะครับ ไม่รู้นะในความรู้สึกผมอะ ดูจากการที่ว่ามันเพิ่มเกรดสีฟ้านะครับการที่ว่า เลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยเหมือน Thanos เขาทำได้ดีกว่า แม่ ตั้งค่าใหม่ได้ไหมนี้ไม่ได้ซะด้วย กระตุกจัง พลาดมากนะครับจริงๆโอเคเท่าที่เห็นมานี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า Thanos แรงกว่านะครับแรงกว่า Knull เนาะแต่ว่าเมื่อกี้มันผิด combo ไปนิดนึงนะครับ จบมาค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่า ผมว่ายังไง Thanos มันก็แรงกว่าเนาะถ้าเกิด loop ดีๆนะครับอันนี้ Thanos เร็วกว่า3วินาทีเองนะครับฉะนั้น ตัว Thanos นี่ควรเอามา PVE ดีแล้วนะครับผมส่วน Knull ไปทาง PVP เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นการจบการรีวิว Knull แต่เพียงเท่านี้นะครับผม Knull ของเรานะฮะตอนนี้นะครับผมเหมาะกับเกียร์นะฮะBrilliant นะครับผม Conquest ที่สุดแล้วนะครับผมหรือว่าเป็นเกียร์ใหม่นะครับ โอเคนะครับผมก็ ต้องปั้นนะครับผมแนะนำว่าทุกคนต้องปั้นนะครับโหดมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันกับคาเนตนะครับผมสวัสดีครับ